ไม่ต้องถึงร้อยหรอกครับ ข้าคนเดียวก็ไหว
แต่ว่าปัญหาของประชาชนก็ยังไม่ได้ลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเยียวยาเรื่องค่าเสียหายก็ดีเรื่องของ เศรษฐกิจที่หายไปอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี ที่มีปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องการทำความสะอาดบ้านวันนี้ก็ได้เห็นตั้งแต่ การรวมตัวกันของคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งคนบดอนคนบดีที่ ช่วยกันเป็นกลุ่มคนพลังรุ่นใหม่ในการแก้ปัญหาในช่วงเวลาวิกฤตก็รู้สึกชื่นชมมากนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน พวกนักการเมืองหรือพรรคก้าวไกลของพวกเราก็ยังมีงานที่จะต้องทำก็คือการเอาเรื่องต่างๆเนี่ยเข้ากรรมาธิการนะครับอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรก็มีเยอะอย่างเช่นปศุสัตว์ที่สูญเสียหรือว่าการเกษตรที่สูญเสียก็ต้องเอาเข้ากมธ.เกษตรเรื่องของสาธารณสุขนะครับก็เห็นว่ามีรพสตที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดประมาณสิบกว่าแห่ง ที่ไม่มีครุภัณฑ์ในการแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เจ็บป่วยในช่วงที่ มีปัญหาน้ำท่วมคือหน้าที่ของเราก็เป็นการพูดแทนประชาชนนะครับการที่ได้ลงพื้นที่จริงได้เห็นสภาพจริงได้เห็นปัญหาจริงเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารแทนพี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่มีคนเข้าถึงได้ได้มากกว่าอันที่สองก็คงจะเป็นเรื่อง การใช้กรรมาธิการในการที่จะจี้กับปภก็ดีจี้กับทางคนที่ดูแลเกี่ยวกับสาธารณสุขก็ดีจี้กับธนาคารอิสลามเป็นต้นอะไรเงี้ยว่าให้ให้เห็นภาพว่ามีความเดือดร้อนอะไรบ้างกรมปศุสัตว์ในการ กำจัดสัตว์ต่างๆที่อาจจะเสียชีวิตในช่วงน้ำท่วมแล้วมันทำให้เกิด โรคระบาดมากขึ้นอะไรทั้งหลายแล้วก็การเยียวยากับมหาดไทยก็สามารถที่จะทำได้แต่ก็จะเน้นเชิงรุกให้มากกว่านี้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นนโยบายในการเข้าสู่การบริหารต่อไปครับก็กลับมาครั้งหน้าก็อาจจะได้สามารถที่จะมีงบประมาณแล้วก็มีเครือข่ายพี่น้องข้าราชการลงมาช่วยทำให้มันได้เร็วกว่านี้แต่ตอนนี้เราก็ต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแล้วก็ผลักดันให้ความเดือดร้อนเนี่ยมันลดลงให้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้